สี่สิบคนลูกปีนี้เยอะมากเลย เดี๋ยวอย่าอีกสักเดือนสองเดือนคุณจะจำได้หมดอ้าวนั่งตรงๆแล้วจะไม่ง่วง ข้อหนึ่งผ่านไหมตรงนี้ผ่านนะ ผ่านแล้วนะคะ อืม และก็ออกเสียงวรรณยุกต์ วรรณยุกต์เนี่ยหมายถึงอะไร วรรณยุกต์รู้จักไหม อ่ะบอกคุณครูมาวรรณยุกต์คือ ไม้เอกไม้โท อ่านี่แหละเขาเรียกว่าวรรณยุกต์นะคะตามพยัญชนะตัวแรกนะคะมีหลักสังเกตอ่าต่อนะเขามีหลักสังเกตดังต่อไปนี้ หนึ่ง อักษรสูงนำ หนึ่งถ้าอักษรสูงนำ เสียงของพยางค์หลัง จะสูงตามอักษรที่นำเดี๋ยวครูถามนะครูบอกแล้วใครจ้องครูหน่อยจะไม่ถามใครที่ก้มหน้าอยู่เดี๋ยวจะถาม หนึ่งอักษรสูงนำ อักษรสูงนำ เสียงของพยางค์หลังจะสูงตามอักษรที่นำเช่น ขนม ขนาดถนอมเอาแหละครูจะถามน้องแว่น ขนม ตัวแรกเพื่อเลยเนี่ยขนม ตัวไหนเรียกว่าเป็นอักษรสูง นี่แหละ ตัวแรกเลยเนี่ยขนม ตัวไหนที่เป็นอักษรสูง ครับ อะไรนะครับ ดังๆครับโอ้ลูกผู้ชายตอบค่อยๆโดนฆ่าศึกฆ่าตายหมด
ขอ
ตัว
ขอไข่ครับ
ดังๆครับ
ขอไข่ครับ
อีกครับ
ขอไข่ครับ
ตัวนิดเดียวเสียงแตกหนุ่มแล้วเนี่ย ดังๆครับ
ขอไข่ครับ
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 เออต้องมีหางเสียงนี่นี่พูดขอไข่ขอไข่นะนะพูดกับใครเนี่ย พูดกับคุณครู พูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีหางเสียง ผู้ชายลงท้ายด้วยคำว่า ครับ ผู้หญิงลงท้ายด้วยคำว่า ไม่ใช่ พูดขอไข่ ตัวอะไรขอไข่ ได้ไหมลูกไม่ได้ขอไข่ครับขอไข่ เออเห็นไหม ขนม คำที่สอง อ่านว่าอะไร คำที่สองอ่านว่าอะไร คำที่สองอ่านว่าอะไร คำที่สองอ่านว่าอะไร
ขนาด
ดังๆครับ
ขนาดครับ
เออเพื่อนอ่านว่าอะไร
ขนาด
ดังๆครับ
ขนาด
อ่านใหม่ครับ
ขนาดครับ
เออเห็นไหมเห็นไหม รูปหล่อคำสุดท้ายอ่านว่า เออเห็นไหมเห็นไหมและอะไรเป็นอักษรสูงครับ คำสุดท้ายที่หนูตอบมาเมื่อกี้เนี่ย เออเก่งมากเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะลูกเห็นไหมต้องรู้นะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่รู้ต้องรู้นะอักษรสูงก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้า ขนมก็ขอไข่ขนาดก็ขอไข่ถนอมก็ตัวถอถุงอ่าเนี่ยคืออักษรสูงนะต่อไป ผ่านไหม ผ่านนะคะบอกแล้วตาจ้องไว้เลยใครไม่จ้องเดี๋ยวโดนถาม ปลายทางนี่คะตอนนี้อักษรกลางบ้าง อักษรกลางนำ จะออกเสียงพยางค์หลัง เท่ากับอักษรที่นำเช่น คำแรกอ่านว่า คำที่สองอ่านว่า คำที่สามอ่านว่า คำที่หนึ่งอ่านว่า คำที่สองอ่านว่า คำที่สามอ่านว่า คำที่หนึ่งอ่ะจมูกอะไรเป็นอักษรกลาง กอไก่เหรอ เอาอะไร
มอม้า
มอม้า ตัวอะไรคะลูกจอจาน นะจอจานค่ะลูกคำที่สองปรอด ปอปา ตลาด เออเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิคะลูกไปตอบมอม้ากอไก่มันใช่ที่ไหนแล้วลูก อักษรกลางนำนำน่ะนำก็ต้องอยู่ที่ไหนแล้วลูก เอออยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังได้ไหม <laughs> นะอ่ะจะออกเสียงพยางค์หลังเท่ากับอักษรที่นำจมูกปรอดตลาด ผ่านนะ สามอักษร ต่ำ อักษรต่ำนำบอกแล้วถ้านำมันต้องอยู่ที่ไหนลูก เออข้างหน้าจำไว้ นำแล้วมันอยู่ข้างหลังใช่ไหม ไม่ใช่นะคะจะออกเสียงพยางค์หลังเหมือนคำเดิมเช่นคำที่หนึ่งอ่านว่าช่วยอ่านหน่อย สอง สาม คำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สาม หนุ่มคนกลางคนสุดท้ายเพื่อนเลยคำแรกเนี่ย ยืนขึ้นครับ ทนายอะไรเป็นอักษรต่ำครับ ตัวแรกเพื่อนเลยเนี่ยลูก อะไรเป็นอักษรต่ำ อ้าวเก่งมากเห็นไหมเก่งมากเอานั่งลงคนข้างๆชนิด คำที่สอง ค่ะนั่งลงคนที่สามคำสุดท้าย เออเห็นไหมต้องรู้ ตัวนำก็ต้องอยู่ที่ไหนลูกข้างหน้าจะไปอยู่ข้างหลังได้ไหมไม่ได้นะคะอ่ะสามผ่านไปอักษรต่ำนะคะ อันที่สอง อ่านออกเสียงร่วมกันสนิทเป็นพยางค์เดียวเช่น หอ หอ นำอักษรต่ำเดียวเช่นคำหนึ่งอ่านว่า หยุดสอง สาม คำที่หนึ่งอ่านว่า หยุดคำที่สอง คำที่สามอ่านว่า เอออย่าเป็นหวานนะถ้าหวานต้องเป็นตัว นอหนูอันนี้อ่านว่าหวายหอนำนะคะหอนำนะคะอันนี้หอนำนะ ถ้าอนำล่ะเอออนำออ่างนำมีอยู่กี่คำ คำว่า อ๋อปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิลูกดังๆนะ ถ้าอนำยอ แม้ตบมือใหญ่เลยปรบมือใหญ่เลยพอให้ปรบมือนี่ตบใหญ่เลยนะ อนำยอมีแค่สี่คำ ยาอยู่อย่าง อ้าวเก่งมากเลยนะคะ ก่อนจะทำแบบฝึกหัด อ่า ใครอยากเป็นคนเก่งมั่งยกมือ ครับอ้าว ปลายทางนี้นะคะเอามือลง ใครตอบได้ยกมือ คำตอบฟังให้ดี ลูกเอ้ยหิวมากเลยเหรอลูก ตลอดตลอดเวลาเลยเนี่ยเก็บครับผม อ่ะก่อนทำแบบฝึกหัดให้ใครเครียด คำตอบฟังดีคำตอบ เป็นอักษรนำหมดเลย อ่าดูว่าหนูเข้าใจไหมเนี่ยครูทดสอบดูว่าหนูเข้าใจไหม ใครตอบได้ยกมือนะยกมือก่อนครูถึงจะให้ตอบนะห้ามตะโกนมา ถ้าตะโกนมาก่อนผิดกติกา ไม่ให้คะแนนเลยนะเอามือลงไม่ต้องไม่ต้องเอาขึ้นมาโอ้โหต้องเอาขึ้นมาอยู่วันนี้เลยเลยลูกเอาลง ข้อหนึ่ง ปลายทางก็ตอบกับคุณครูนะคะ อะไรเอ่ยสี่ขาซ่าสุดๆคนนี้เขายกมือก่อน หมาเขาบอกว่าเป็นอักษรนามมึงตอบว่า หมา เออตอบสุนัขมันใช่ไหมอ่ะ อ่ะ หมา นะคะเอาหมา นะคะต่อไป อ่ะยังไม่ทันได้อ่านเลย อะไรเอ่ยเป็นของใช้ เอาไว้หนุนนอนอ๋อเอามือลงคนนั้นเขายกก่อนเพื่อนเลยนะยิ้มหวานเลยอะไรครับ หมอนนะหมอนครับนะหมอนครับ เอ้าถ้าไม่มีภาพจะตอบได้ไหมเนี่ย จริง จริงเหรอ จริงอ่ะอ้าวเดี๋ยวตอนท้ายมีสิบข้อดูว่าจะทำได้ไหม ต่อไปค่ะ เอามือลงก่อน ไม่เอาขี้โกงครูอะยกเอามือขึ้นมาก่อนเลยเอามือลงเอามือลงก่อนยังเอาปรับแพ้หมดเลยเอา เอามือลงค่ะวางที่หน้าตักเร็วๆ ยังไม่เอาลง เดี๋ยวจะสุดหล่อผิวขาวจั๊วะเลย อะไรเอ่ยเป็นเพื่อนคู่ใจที่ให้ความรู้ ยกก่อนเนี่ยครูยังอ่านคำถามไม่ไม่จบเลยเอามือลงเอามือลงหนึ่งสองสาม น้องแว่น